สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวการทำหน้าครั้งที่สองในชีวิตนะครับ ครั้งแรกผมก็ทำไปตอนต้นปีกับคุณหมอแตงโมที่ True Trust Clinic เหมือนกัน แล้วก็ติดใจทำครั้งที่สองนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยก็คือทำแค่ botox กับ filler ไปนะครับ ซึ่งตอนนั้นหมอแตงเขาบอกว่าเออมันก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกเนาะยังไม่อยากทำอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะรู้สึกประหลาดเกินไป เราอาจจะทนเจ็บไม่ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อยากจะชิมลางก่อนนะครับ ก็เลยทำแค่นั้น แต่ผมว่าแค่นั้นมันก็เออเจ๋งดีแล้วนะ ทีนี้คราวนี้กลับมาไทยก็อยากลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเออหน้าเราตอนนั้นมันก็ดีนะ สักพักมันก็เริ่มเห็นถึงความเหี่ยวย่นไปตามปกตินะครับ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามดูแลตัวเองไง มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่ดีตามอายุเนาะ ก็เลยได้ฤกษ์นะครับ ไปหาหมอแตงโมนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ในขณะที่อัดคลิปนี้ก็คือสามวันหลังทำแล้วนะฮะ ครั้งนี้เนี่ย ไปที่คลินิกหมอแตงโมเขาบอกว่าทุกคนในคลินิกเนี่ยชื่อไมค์เราก็เออดีไว้อย่างเงี้ยมีพนักงานสามคนในนั้นชื่อไมค์เราจะเรียกใครก็เรียกไมค์หมดเลยมันจะได้ไม่ผิดตัวแน่นอนนะครับผมก็ปกติจำชื่อคนไม่ค่อยได้นะแต่คราวนี้จำได้แล้วเพราะว่าทุกคนชื่อไมค์ก็เรียกไมค์หมดเลยง่ายดีนะครับก็เป็นข้อดีของคลินิกอย่างหนึ่งนะทำให้เราไม่สับสนนะเรียกใครก็ได้นะครับ แล้วผมว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งของคลินิกคือไม่มีเซลล์ ปกติเนี่ยถ้าถ้าไปตามคลินิกพวกนี้ผมรู้เลยมีเซลล์มาขายคอร์สขายโน่นลดโน่นลดนี่นะครับบางทีผมเดินผ่านหน้าคลินิกไม่ได้เข้าไปนะมันมีการเอาใบเอาโบรชัวร์อะไรมาแจกเราเรียบร้อยเอ้ยวันนี้เรามีลดอย่างนั้นอย่างนี้คือคือผมส่วนตัวนะ ไม่ค่อยชอบอะไรแบบขายของแบบนี้นะครับแต่บางคนก็อาจจะชอบก็ได้เอ้ยมีส่วนลดก็ดีนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลละกันสำหรับผมนี่ก็คือไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับดังนั้นถ้าใครไม่ชอบเซลล์นะครับก็คลินิกเนี้ยไม่มีเซลล์ดีนะครับเขตปลอดเซลล์นะ ส่วนว่าจะทำอะไรบ้างแน่นอนว่าบางคนเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็รู้แล้วว่าอยากจะทำอะไรบอกได้เลยเอ้ยวันนี้เราจะทำอันโน้นอันนี้อันนั้นคือรู้หมดทุกอย่างแต่นี่ไม่รู้เรื่องนะครับคือผมเนี่ยรู้แค่เรื่องวิชาการด้านอื่นแต่ด้านผิวหนัง ไม่รู้เรื่องเลยครับดังนั้นก็ต้องขอปรึกษาคนที่เขาเชี่ยวชาญนะครับ ก็เลยมาเนี่ยแหละถามหมอแตงโมแล้วก็เอ้ยจริงๆมีเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งคือ อ่าจริงๆหมอแตงโมเนี่ยนัดบอกว่าให้เราไปประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะครับผมก็กะว่าเออเนี่ยเดี๋ยวสิบโมงเราก็เรียก Grab แล้วก็ไปคลินิกเลยปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับสิบโมงเรียก Grab คันแรกเนี่ยใช้เวลาสิบห้านาทีกว่าจะมาถึงพอมันมาถึงปุ๊บมัน cancel ผมเลยแล้วอ้าว ก็รอคันที่สองรอจนกว่าจะกดรับอีกครึ่งอีกประมาณสิบห้านาที มันถึงกดรับแล้วก็รอรถมาอีกสิบห้านาทีสรุปรวมว่าสี่สิบห้านาทีคือผมไม่ได้ไปไหนนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยนั่งรอ Grab อย่างเดียวนะครับแล้วก็พอรถออกปุ๊บก็นั่นกว่าจะไปถึงนานเหมือนกันรถติดนะฮะ รถติดเลยอ่ะก็คือกว่าจะไปถึงก็โน่นเลยเที่ยงนะฮะ แล้วคือเรื่องของเรื่องคือ คลินิกเนี่ย True Trust มีหมอสองคนหมอตูนกับหมอแตงโมนะครับสองคนแล้วผมเนี่ยไม่เคยเจอหมอตูนคือเคยเจอแค่ทางโซเชียลอย่างเดียวนะครับก็เลยเออหมอตูนเขาบอกว่าเออเนี่ยจะมารอเจอแล้วก็โอ้สงสัยจะรอเก้อเนอะได้รอไปชั่วโมงหนึ่งเลยนะฮะแล้วเขาเอาคุณพ่อมาด้วยนะครับก็ได้เจอกันแป๊บหนึ่งสรุปว่า อืมได้ได้เจอได้ถ่ายรูปนะครับ แต่ว่ารอรอไปชั่วโมงนึงแล้วก็ลำบากเขาเหมือนกันเนาะ แต่ไม่เป็นไรมาเข้าเรื่องกันดีกว่าก็ พอไปถึงคลินิกเขาก็จะให้เราเข้าไปในห้องให้คำปรึกษาเขาก็จะดูหน้าเราก่อนว่าเออหน้าเราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะเขาก็บอกว่าเออแบบนั้นแบบนี้ส่วนผมก็คือ มี botox กับ filler เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าคราวนี้เขาอยากจะเพิ่มมาให้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Ulthera นะครับ คุณหมอแตงโมเนี่ยเขาจะอธิบาย เรียกอะไรอ่ะ เหตุผลของการทำแต่ละอย่างเนี่ยดีเหมือนกันนะผมชอบเพราะว่ามันจะได้เข้าใจว่าทำอะไรไม่ใช่อยู่ๆเออจะโน่นนี่อะไรเงี้ยอย่างตอนแรกเขาบอกว่าเออว่าจะให้เราฉีด Sculptra นะครับแต่ Sculptra เนี่ยคือมันต้องมาซ้ำอ่ะคือผมไม่สามารถมาซ้ำได้ก็เลยอยากจะได้ตัวอะไรที่มันครั้งเดียวแล้วก็อยู่ปีหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยได้เป็นตัว Ulthera ขึ้นมานะครับ โดย ก่อนทำเนี่ย ผมก็ได้ยินกิตติศัพท์ของ Ulthera มา จากหลายคนเลยว่ามันเจ็บเจ็บมากนะหมอแตงโมเขาบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวยิงน้อยๆก่อนแล้วดูซิว่าหน้าเราจะทนได้ไหมถ้าเกิดว่าทนไม่ไหวแล้วก็เออจะแค่นั้นก่อนพอก่อนนะครับผมก็แบบเตรียมใจไว้ละต้องเจ็บแน่เลยว่ะต้องเจ็บแบบสุดยอดแน่ๆเลยมันมีแต่คนขู่มาแล้วก็จริงๆถ้าถาม พนักงานในร้านบางคนเขาบอกว่าเออคนที่เขาทำมาโอ้โหก็ มีมีหันหน้าหนีมีร้องมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะเท้าจิกเท้าเกร็งกันเยอะแยะไปหมดเราก็แบบโอ้แล้วเราจะเป็นยังไงเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับหน้าก็เคยทำมาแล้วแค่ครั้งเดียวเองส่วนคนอื่นเนี่ยน่าจะมีความช่ำชองมากกว่าผมนะหน้าเขาอาจจะเคยโดนทำมาหลายครั้งนะครับน่าจะผ่านหัตถการมาหลายอย่างเขาน่าจะทนเจ็บได้แต่ขนาดเขายังทนไม่ได้แล้วแล้วเรานี่จะได้เหรอนะครับผมก็เลยเอาวะไหนๆจะทำแล้วก็ก็ทำไปเลยแล้วกันนะครับก็ทำตามที่หมอแตงโมเขาเห็นเหมาะสม เข้าไปตอนแรกเขาก็ให้เราไปโปะยาชาก่อนนะครับ ก็โปะอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็คือเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละ นะผมก็ขี้เกียจบอกว่าเออถ้ามันเจ็บมากน่าจะลองโปะโปะสักสองชั่วโมงแต่มันเสียเวลามานานแล้วเราก็ไปกินเวลาเขาเผื่อว่าเขามีคนไข้มีอะไรที่ต้องทำผมก็เออช่างมันชั่วโมงนึงแหละ ชาไม่ชาเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะผมก็ไม่คิดอะไรมาก แล้วก็ทำตัว Ulthera ก่อนนะครับเขาบอกว่าต้องทำ Ulthera ก่อนเพราะมันเป็นความร้อนถ้าเกิดว่าเราไปทำ filler หรือว่า botox ก่อนแล้วไปเจอความร้อนมันอาจจะสลายไปแล้วก็มันมันคือทำฟรีอะเสียเวลาเสียเสียตังค์ฟรีทำอะก็เลยไม่ทำไอ้ตัวนั้นนะครับก็เลยทำทำเป็นตัว Ulthera ก่อนพอ Ulthera เสร็จก็พักสิบนาทีแล้วก็ไปทำไอ้สองตัวที่เหลือนะครับ ตัว Ulthera เนี่ย คือผมก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรจนกระทั่งหมอแตงโมเขาอธิบายมันเอามันย่อมาจากคำว่า Ultherapy ซึ่งมันเป็นอัลตราซาวด์ที่ใช้พลังงานอยู่ค่าหนึ่งนั่นแหละแล้วยิงโฟกัสลงไปจุดจุดหนึ่งจุดจุดนั้นน่ะคือจุดที่เราต้องการกระตุ้นคอลลาเจนกับอีลาสตินซึ่งเป็นสิ่งซึ่งมันเสียไปตามวัยนะครับถ้าเราเสียของพวกนี้ก็จะเกิดความหย่อนคล้อยนะครับมันจุดที่ยิงลงไปเนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าชั้น สแมส ซึ่งก็มีชื่อย่อนะครับมันเป็นชื่อย่อของคำเต็มว่า Superficial Muscular Aponeurotic System นะครับก็คือเป็นชั้นที่มันเอาไว้แบ่งระหว่างกล้ามเนื้อชั้นลึกนะครับคือกล้ามเนื้อพวกกล้ามเนื้อเคี้ยวกล้ามเนื้อหน้าที่มันอยู่ลึกๆเนี่ยกับชั้นผิวผิวๆของเราก็คือพวกไขมันแล้วก็ต่อมเหงื่อกับผิวหนังนะเป็นอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นชั้นเดียวกันกับที่หมอที่เขาผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยเขาก็จะไปดึงไอ้ตัวนี้นี่แหละครับแต่เราไม่ได้อยากจะผ่าตัดนะครับเราก็ขออะไรก็ได้ที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ มันก็เลยต้องไปยิงไอ้ตรงนี้เพื่อให้มันสร้างคอลลาเจนนะครับแต่แน่นอนว่าการสร้างคอลลาเจนเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะมันไม่ได้ยิงวันนี้แล้วสร้างเลยนะครับก็เลยบอกว่าเออกว่าจะเห็นผลเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นเดือนแล้วก็เออไม่เป็นไรเราไม่ได้รีบอะไรนะฮะเราไม่ได้บอกว่าคือผมไม่ได้กล่าวว่าทำแล้วมันต้องเห็นผลวันนี้คือผมไม่ได้เป็นคนประเภทแบบต้องการเห็นผลเร็วๆนะแต่บางคนก็ต้องการเหมือนกันนะการจะต้องไปทำอย่างอื่นเสริมนะครับผมผมก็เออเราก็ดีเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วอะคือผมเป็นพวกชอบอยากรู้นะครับไหนๆเราก็ทำแล้วไหนๆมันก็เป็นตัวเราเองนะครับผมจะพูดเสมอเลยว่าถ้าเราจะทำหัตถการอะไรเราจะกินยาเราจะอะไรเข้าไปในร่างกายอ่ะมันควรต้องรู้ว่าไอ้ที่เราจะใช้อ่ะมันคืออะไรมีปัญหายังไงนะครับแล้วผมก็มีคำถามผุดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดเลย อืมถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมจะเป็นคนทำผมจะบอกว่า เออเราต้องสามารถดูรู้ได้ว่าชั้น สแมส ของเรามันอยู่ตรงไหนมันลึกแค่ไหนนะครับ แล้วหมอแตงโมเขาทำอัลตราซาวด์ให้เราดูอ๋อไอตอนที่เรากำลังยิงเครื่องเนี่ยมันทำอัลตราซาวด์ตลอดเวลามันจะเห็นว่าชั้นอยู่ตรงไหนจะได้ยิงได้ถูกต้องเพราะถ้าเกิดคุณไปใช้เครื่องที่มันไม่มีอัลตราซาวด์แล้วเห็นชั้นเนี้ยคุณต้องกะกะเอามันอาจจะมั่วก็ได้อาจจะไปยิงโดนที่อื่นก็ได้ถูกไหม ถ้ายิงโดนลึกไปแน่นอนมันต้องไปบาดเจ็บพวกกล้ามเนื้อเส้นประสาทเส้นเลือดอะไรที่อยู่แถวนั้นได้ที่เราไม่ต้องการให้มันไปยุ่งแต่ถ้ามันยิงตื้นไปอ่ะ ยิงตื้นไปก็อาจจะไปโดนชั้นผิวหนังชั้นอะไรที่เราไม่ต้องการมันก็อาจจะไหม้ก็ได้นะ อันนี้คือสิ่งที่เราก็แบบเออเว้ยเครื่องนี้มันดีนะอย่างน้อยมันอัลตราซาวด์มันเห็นชัดๆว่าจะยิงไปตรงไหนอะแล้วเราสามารถเลือกความลึกได้เขาก็อธิบายว่ามีความลึกแบบอะไรนะผมจำไม่ได้ หนึ่งจุดห้า สามจุดห้า สี่จุดห้า อะไรสักอย่างสี่มิลนะมิลลิเมตร ก็เป็นแบบนั้นนะครับแล้วนี่ผมก็ดันคิดไปอีกว่า เออผมยิงทั้งหมดสามร้อยช็อตนะฮะ ก็คือตอนแรกหมอแตงโมเขาบอกเออลองสองร้อยก่อนนะไม่รู้ไปจบที่สามร้อยได้ไงเหมือนกันก็คือยิงตรงข้างๆแก้มตรงนี้แล้วก็ตรงคอตรงนี้ครับที่ยิงไปนะฮะ ก็ เท่าที่ดูคือ เอ๊ะแบบนี้เนี่ย ในเมื่อเราสามารถกำหนดความลึกได้ มันก็ต้องระวังพวกอวัยวะที่มันอยู่ตื้นๆสิเช่นอ่าตรงนี้อาจจะมีเส้นเส้นประสาทอยู่นะครับถ้าเราไปโดนบงเส้นประสาทอ่าเราอาจจะปากเบี้ยวก็ได้ใช่ไหม เออใช่ไหมหรือถ้าลงมาตรงคอที่ทำตรงคอก็แน่นอนว่ามีอวัยวะที่มันอยู่ตื้นๆเช่นอ่าหลอดลมไทรอยด์อย่างเงี้ยถ้าไปโดนมันมันอาจจะไทรอยด์มันเสียไปก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับหรือเส้นเลือดคาโรติดซึ่งอยู่ตรงคอที่เราเอาไว้คลำชีพจรได้มันก็มีส่วนเนี้ยตรงคอตรงนี้ที่มันอยู่ตื้นหน่อยถ้าอัลตราซาวด์ มันไม่ใช่อัลตราซาวด์เพื่อไปดูภาพนะอัลตราซาวด์ที่เป็น Ulthera เนี่ยมันยิงพลังงานเข้าไปมันเป็นโฟกัสพลังงานเหมือนเลนส์รวมแสงเข้าไปจุดจุดเดียวเพื่อให้กระตุ้นบริเวณนั้นน่ะซึ่งก็จะเกิดความร้อนนะ งั้นถ้าไปโดนไอ้ทรงพวกนี้หรือเส้นเลือดเส้นประสาททั้งหลายแหละมันอาจจะเสียก็ได้นะครับแล้วตรงหน้านี่คือคือเราก็เรียนมานะเราจะรู้ว่าตรงไหนมันมีเส้นประสาทบ้างเราก็เริ่มแบบ ถ้าเราเป็นคนทำเองนี่มันน่าจะน่าจะลำบากเนาะต้องต้องเรียนต้องรู้เยอะเลยอะแบบอย่างตรงเนี้ยมีเส้นประสาท facial nerve ออกมาแล้วก็แตกไปแขนงข้างบนข้างล่างหลายๆแขนงเนี้ยถ้าเราไปจี้โดนมัน ก็เสร็จเลยใช่ไหมงั้นเวลาที่ทำอัลตราซาวด์แล้วยิงพลังงานเข้าไปผมคิดว่าคงต้องดูแหละเฮ้ยตรงนี้มีเส้นประสาทมีเส้นเลือดอะไรอยู่ไหมนะครับ ก็อุ่นใจแล้วเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ทำอัลตราซาวด์มันเห็นชัดๆแล้วถึงจะยิงพลังงานไม่ใช่แบบหลับตายิงยิงยิงไปเรื่อยๆหรือหรือเดาไปเรื่อยๆกะพลังงานเอาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนั้นคือจะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแล้วถ้าเราทำอะไรที่มันวัดไม่ได้กับหน้าเราเนาะ นั่นแหละ ก็คือพอเข้าใจว่าอ๋อมันไปทำอะไรกับหน้าเรามันใช้เวลานานเท่าไหร่ ส่วนเทคนิคการยิงก็คงจะต้องเป็นเรื่องของคุณหมอแตงโมเนาะว่าเขาจะมีเทคนิคการยิงไง แต่ ผมลองคิดเล่นๆถ้าผมเป็นคนยิงอะผมจะยิงไง เพราะว่า ต้องบอกว่าผมไม่เคย train อะไรทั้งสิ้นไม่เคยไปศึกษาด้วยและไม่ได้สนใจจะศึกษาด้วยเพราะมันมันไม่ใช่ศาสตร์ที่เราทำอยู่แล้วแต่ผมลองคิดเล่นๆถ้าสมมติผมเป็นคนยิงนะ ถ้าสมมตินะ อ่ะนอกเหนือจากการหลีกเลี่ยงบริเวณที่มันมีส่วนที่สำคัญแล้วเนี่ยถ้าจะยิงบริเวณที่กว้างๆหน่อยนะครับผมจะทำแบบนี้ คือเวลาหมอแตงโมคือตอนนั้นผมก็หลับตาให้เขายิงไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้มองว่าเขายิงไงนะก็มีการเลื่อนเลื่อนไอตัวหัวยิงไปเรื่อยๆนะ ตัวพลังงานที่ยิงออกมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเป็นเส้นเส้นหนึ่งกว้างประมาณมิลหนึ่งนะครับยาวก็น่าจะประมาณหนึ่งนิ้วอะประมาณนี้แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆมันก็จะปล่อยพลังงานออกมาลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆเป็นเส้นๆไปเรื่อยๆในบริเวณกว้างๆถ้าถามผมนะคือการยิงแบบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนเป็นคุณขีดเส้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นผมผมก็จะลอง ลองทำเป็นตัว X ถามว่าทำทำไม มันจะได้ยิงได้ครบทุกทุกแนวทางไง ทำทำแบบยิงแบบแนวนี้แล้วก็ต้องมียิงแนวนี้ด้วยมันจะได้มันได้โดนแบบบริเวณกว้างๆถ้าถามผมนะบริเวณที่กว้างๆใหญ่ๆเช่นตรงแก้มเงี้ยน่าจะยิงแบบนั้นได้ แต่ส่วนไหนซึ่งมันแบบมีเส้นเลือดเส้นประสาทเยอะเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นสแตมป์เป็นจุดๆยิงแล้วก็เอาออกยิงแล้วก็ออกไม่ใช่ไถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือคือสมมุติว่าถ้าถ้าผมเป็นคน ฝึกนะถ้าผมฝึกผมก็จะสร้างวิธีนี้ขึ้นมา และอีกวิธีหนึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นผมจะทำนะ กับหน้าบางคน บางทีเนี่ยเราเลือกความลึกได้ใช่ไหมมี หนึ่งจุดห้า สาม สี่จุดห้า บางส่วนอ่ะผมคิดว่าถ้าถ้ามันทำได้อาจจะทำแบบ layer อ่าเราเริ่มเป็นคนครีเอทีฟขึ้นมาเฉยๆนะ layer ก็คืออ่าจุดนี้เรายิง SMAS แล้วก็จุดเดียวกันนั่นแหละเรายิงให้มันตื้นขึ้นแล้วก็ตื้นขึ้นเอาให้มันครบทุกชั้นเลยในบางกรณีมันอาจจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่ทำแบบนั้นด้วยนะแต่ผมไม่รู้ทำจริงๆเขาทำกันหรือเปล่าเนาะนี่คุยเล่นๆนะครับคือคือมั่วมีไอเดียบรรเจิดอะบางทีเราคิดอะไรแปลกๆเราก็ ถ้าถ้าเราเป็นคนทำเราคงจะต้องแบบหาคำตอบว่าเอ้ยมันมีคนทำแบบนี้ไหมมันทำแล้วมันดีไหมถ้ามันดีก็เป็นเทคนิคส่วนตัวที่เอาไปใช้ทำแบบทำเป็นตัว X อย่างเงี้ยหรือเอ่อ ตั้งชื่อว่าอะไรดี cross hatch เนี่ย cross hatch เอ่อหรือว่าเป็น หรือเป็น layer เทคนิคหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็มั่วขึ้นมานะแต่ว่ามีจริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่ไม่ต้องไปทำตามนะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับนี่คือคือคิดรุนคิดมั่วๆขึ้นมาเองนะครับ หรือสแตมป์เป็นช่วงๆอันนี้ก็คิดขึ้นมาเองเหมือนกัน อ่าแล้วทีนี้เจ็บไหมคือที่เขาขู่ผมมาทั้งหมดอะผมว่าน่าน่าจะแกล้งผมอะน่าจะกะว่าแบบไอ้หมอนี่มันดูท่าทางจะแข็งแรงใช่ไหมมันออกเล่นเล่นกล้ามนะเดี๋ยวมันต้องขู่มันซะหน่อย คือปรากฏว่าเนี่ยไม่เจ็บส่วนตัวนะคนอื่นไม่รู้แต่ผมทำแล้วมันเหมือนมีคนเอาอ่าคล้ายๆกับมีหนังสติ๊กอะหนังสติ๊กมาดีดดีดตรงบริเวณที่เขายิงพลังงานเข้าไปเช่นยิงตรงนี้ก็เหมือนคนเอาเนี่ยดีดดีดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะอุ่นๆร้อนๆนิดนึงนะครับ อืมเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่แบบผมรู้สึกแบบนั้นก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลยถ้าถามความเจ็บแบบสมมติอ่าศูนย์คือไม่เจ็บสิบคือเจ็บสุดยอดเนี่ยของผมจะอยู่ประมาณสามถึงสี่ไม่เกินนี้ มันไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือ อ่ามันขึ้นอยู่กับเจล ของอัลตราซาวด์เขาจะมีเจลมาทาหน้าเรานะครับเพื่อที่จะให้ไอตัว probe ที่ยิงเนี่ยมันมันถลายไปได้ง่ายๆแล้วก็สามารถมองเห็นข้างในได้ชัดคือปกติเราทำอัลตราซาวด์ต้องมีเจลเจลเนี่ยมันทำหน้าที่ในการเป็นสื่อนำระหว่างตัวหัวอัลตราซาวด์กับตัวผิวหนังเราให้มันแนบกันไม่มีอากาศอยู่ตรงกลางเพราะถ้ามีมีอากาศอยู่ตรงกลางปุ๊บเนี่ยมันจะปล่อยพลังงานได้ไม่ค่อยดีอัลตราซาวด์มันก็จะผ่านชั้นนั้นได้ไม่ค่อยดีต้องให้มันแนบกันก็เลยต้องมีเจล นี่ผุดมาในหัวแล้วครับถ้าเจลมันบางไปเนี่ยกับหนาไปมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าบางไปโอเคมันอาจจะไม่แนบนะครับไม่แนบปล่อยพลังงานผิดที่คราวนี้แหละก็ก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันถ้าหนาไปอ่ะหนาไปก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะมันอาจถ้ามันหนาไปความลึกที่เรากะไว้เช่นคุณอาจจะกะไว้แบบอ่ะ สี่จุดห้า มิลอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีมีมีเจลมาสักมิลหนึ่งอย่างเงี้ยพลังงานที่คุณยิงเข้าไปมันก็เหลือแค่ สามจุดห้า มิลมันอาจจะไม่โดนชั้น SMAS ที่เราต้องการก็ได้ ไอ้นี่ก็แบบ นี่ก็จินตนาการมันเจิดตอนตอนช่วงทำนี่คือผมก็คิดไปเรื่อยๆมันจะมีอะไรที่ถ้าเราทำเอง แล้วมันต้องระวังไหมผมก็คิดอย่างเงี้ยไทรอยด์หลอดลมซึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยห้ามไปยุ่งกับมันอ่ะหลอดเลือดคาโรติดอย่าไปยุ่งกับมันเส้นประสาทที่ออกมาตรงนี้ไปข้างบนหรือตรง mental nerve ตรงอะไรพวกเนี้ยเราต้องอย่าไปยุ่งกับมันนะครับหรือต่อให้เราทำใกล้ๆบริเวณนั้นเราก็ดูจากอัลตราซาวด์ให้แน่ใจว่ามันไม่มีอะไร แล้วบางทีมองอัลตราซาวด์อย่างเดียวก็ได้ต้องมองหน้าบางทีมือเรามือเราเลื่อนผิดที่อย่างเงี้ยมันอาจจะไปยิงที่อื่นหรือว่าเราอาจจะยิงแล้วมันเฮ้ยมันอ่าตรงนี้ยิงแล้วยิงซ้ำมันก็ได้ความร้อนจนเกินไปก็อาจจะหน้าไหม้ก็ได้เนาะ เออหรือบางทีเราอาจจะ อย่างเมื่อกี้ทำ layer ทำอะไรเงี้ยต้องระวังแบบทำมากๆแล้วเอ๊ะมันพลังงานเกินหรือเปล่าใช่ไหมถ้าเป็นผมคิดนะแต่บางทีมันก็อาจจะต้องมีการต้องมีประสบการณ์แหละหมอพวกนี้เขาเซียนอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละแล้ว ผมก็พยายามจะไม่หลับเพราะว่ามันง่วงตอนทำหลับตาไปเรื่อยจะหลับแล้วคือยิง Ulthera มันจะหลับเลยอ่ะคือยิงไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่า ไม่ได้มันเสียเสียดายโอกาสนะผมเนี่ยไม่ค่อยชอบหลับเวลาที่อย่างเช่นถ้าไปนวดหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ชอบหลับเพราะว่ามันรู้สึกว่าเราไม่ได้ประสบการณ์ในตรงนั้นถ้าเกิดเราตื่นมาอ้าวเสร็จไปแล้ว ไอ้เมื่อกี้อะนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบก็เลยต้องพยายามฝืน แล้วพอนั้นเสร็จก็ทำตัว filler ซึ่ง filler ของผมเนี่ย มีการฉีดตรงตรงคางนิดหนึ่งตรงร่องแก้มนะครับแล้วก็ใต้ตาตรงตรงแก้มนี้ก็มีแล้วก็ตรงใต้ตาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้ว่า filler นี่คืออะไรบ้างแต่ว่าหมอแตงโมเขาอธิบายว่ามันมี filler อยู่หลายแบบแต่ละแบบก็มีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันบางอันมันก็ดูเป็นก้อนแข็งนานเลยบางอันมันก็อาจจะ blend หรือว่า รวมไปกับส่วนของหน้าเราได้ดีกว่าแบบอื่นๆนะครับแล้วก็ต้องมานั่งคิดว่าตอนสลายเนี่ยจะสลายยังไงบางอันสมมติว่าฉีดผิดหรือฉีดแล้วมันมีอะไรที่เราไม่ต้องการหรือมันมีผลข้างเคียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้องมีการสลายเป็นจุดๆได้แต่บางอันมันต้องมันสลายลำบากเนี่ย filler บางยี่ห้อก็อาจจะมีปัญหาในด้านนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยนะถ้าเราไปตาม บางคลินิกแล้วเขาไม่อธิบายเราอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆหยิบมาให้แล้วเราต้องใช้เลยอย่างเงี้ยคุณจะไปรู้ได้ยังไงคือหมอแตงโมเข้ามาเขาเปิดกล่องให้เราดูก่อนเป็นกล่องใหม่ดูเลขดูอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยู่แบบ ลดราคาไปหยิบมาจากหลังร้านอันนี้ filler ไม่รู้มันมีอะไรอยู่ในนั้นด้วย จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แล้วข้างในนั้นมันเป็น filler แบบไหนก็ไม่รู้ถ้าฉีดไปแล้วเกิดแบบเอามันเป็นก้อนแข็งแล้วมันดูประหลาดหน้าเหลี่ยมอย่างเงี้ย เราก็ไม่เอาเลยนะเออถ้าแบบนั้นไม่มีใครอธิบายให้เราฟังแต่แบบเนี้ย คือเขาเล่าให้ฟังทุกขั้นตอนเลยว่าเออมันยังไงเราดู filler ต้องดูยังไงแต่คือผมเรื่องยี่ห้อเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนาะว่ายี่ห้ออะไรมันมันเป็นยังไงหรือในแต่ละยี่ห้อมันมีกี่แบบเพราะว่ายี่ห้อหนึ่งมันก็มีหลากหลายใช่ไหมขึ้นอยู่กับ filler นี่ใช้ตรงตรงตามันก็อาจจะเป็นอีกแบบนึงที่อื่นก็อาจจะอีกแบบนึงนะเพราะตรงตาก็อาจจะต้องนิ่มๆหน่อยที่อื่นก็อาจจะต้องมีความอ่าหนืดหนืดเขาเรียกอะไรฟอร์มเป็นเป็น โครงสร้างให้เราได้หน่อยนะครับเขาก็อธิบายพวกนี้ไปนะครับ ทีนี้ อพอทำเสร็จตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่เจ็บสุดในการทำหน้านะ คือการฉีดยาชา เพราะว่าเวลาที่ฉีด filler คือมันมันต้องเข้าไปลึกเขาก็ต้องฉีดยาชานะครับ ไอตอนนั้นแหละเจ็บสุดแล้วที่เหลือไม่มีอะไรเลยคือไอไอ Ulthera นี่คือเด็กๆอ่ะไม่มีอะไรเลยแต่ไอที่เจ็บนี่คือตอนฉีดยาชาแต่มันก็แป๊บเดียวนะไม่ได้ไม่ได้นานอะไรก็คือฉีดแบบก็ออกมาอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีความรู้สึกแปลกๆนิดนึงเพราะว่าตอนที่เขาฉีด filler เข้าไปมันจะเหมือนมีตัวตัววัดที่ syringe ที่เขาฉีดนะมันจะดังติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็เหมือนมันจิ้มอะไรเราจิ้มกระดูกจิ้มอะไรเราทุกอย่างหรือเปล่าแต่ก็เป็นความรู้สึกประหลาดดีเหมือนกันนะฮะ ก็และไอตัว filler ตัวนี้มันก็จะมียาชาผสมซึ่งมันทำให้ข้างในมันชาขึ้นนิดหน่อยก็ก็ดีจะได้ไม่เจ็บมาก สุดท้ายก็จบด้วย botox ทั้งหมดก็ห้าสิบ U ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือมันน้อยนะแต่ท่าทางน่าจะน้อยอยู่เพราะคนอื่นเขา ร้อยขึ้นมั้งหรืออะไรไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโคคือไม่ต้อง quote ผมเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันก็มีฉีดตรงหน้าผากนะตรงหัวตาตรง bunny line ตรงหางตานิดหน่อยนะครับแค่นั้นเลย แล้วก็หลังจากนั้น เขาบอกว่าก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะฮะ ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้เลยนะครับผมก็รู้สึกว่า เออหมอแตงโมเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผ่านไป พอยาชามันหมดฤทธิ์น่ะพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะหน้าระบมหน่อยนะแล้วก็ไอ ยาชาที่แปะไว้อะมันก็จะหมดฤทธิ์ถ้าบางคนก็อาจจะมีบวมมีบวม Ulthera หรือมันอาจจะมีความร้อนหรือมีอะไรก็ได้สักอย่าง เราก็มาสังเกตเลย อืม มันจะมันจะระบมหรือเปล่านะปรากฏว่าตื่นมาไม่ระบมเฮ้ย มันมีปัญหาเปล่าวะน้ำหน้าเราเนี่ย คือทำไมมันถึงไม่ระบมตอนทำ Ulthera เราก็ไม่เจ็บเนี่ยกดกดก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นทำ มันมีปัญหากับหน้าเราหรือเปล่าคือเรารู้ว่าเขาฉีดถูกต้องแล้วเพราะว่าเราก็โดนเราก็แบบรู้สึกอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบ มันไม่เจ็บว่ะ มันทำไมอ่ะมันมีปัญหายังไงคือไม่เข้าใจนะครับคือ แต่ก็ดีแล้วแหละคือเราอาจจะเป็นคนอดทนมากกว่าคนอื่นเขาหรือปกติเราจะบ้าพลังเราอาจจะใช้แรงเยอะเราก็เลยไม่ค่อยมีความเจ็บปวดพวกนี้ได้ง่ายๆนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้คือ ผมอาจจะเป็นคนหน้าด้านก็ได้นะ หน้าด้านหน้าทนคือหน้ามันไม่หนาแน่ๆเพราะว่าอัลตราซาวด์ดูความหนาของหน้ารู้เลยว่าตัวเองไม่ไม่หน้าหนานะหน้าบางนะ เออหมอหมอแตงโมเขาอัลตราซาวด์ผมก็ดูอยู่ดูในจอเลย แต่ดูไปสักพักก็หลับตาขี้เกียจดูแล้วเพราะมันก็เหมือนเดิมนะคือหน้าเราก็ไม่ได้ไม่ได้หนานะดังนั้นผมรู้เลยว่าที่ผมชาเนี่ยเราก็ไม่เจ็บไม่ใช่เพราะหน้าหนาแต่อย่างน้อยๆหน้าต้องด้านพอสมควรนะครับมันก็เลยสามารถทนความเจ็บปวดได้พอสมควรนะ เนี่ยก็มาเล่าเล่นๆนะครับคือเล่ามาซะยาวเหมือนมาเมาให้คนอื่นฟังเล่นนะคือคือหน้าผมก็ทำประมาณนี้แต่แน่นอนว่าหน้าทุกคนมันก็จะทำเหมือนกับผมเป๊ะเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าหน้าของเราเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ต้องการหน้าออกมาแบบไหนอะไรเงี้ยก็ต้องไปคุยกับหมอที่เขาทำอ่าเลือก filler ถ้า ถ้าเลือกก็ต้องให้หมอเขาแนะนำดูว่ายังไงเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันของคุณหน้าตาเหมาะกับการทำ Ulthera หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเขาก็ต้องลองไปสอบถามเขาดูนะครับผมว่าเรื่องนี้อย่างน้อยก็ดีเพราะว่า เอ่อไม่ได้มีเซลล์มานั่งขายของเราอะเราก็คุยไปเรื่อยๆเราอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามเนาะถามเสร็จปุ๊บแล้วเออได้ไงก็บอกว่าเราจะทำอะไร อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือว่าผมเดินเข้าไปอ่ะแล้วตอนที่นั่งปรึกษาหมอแตงโมเขาถามว่าเออ เรากังวลอะไรมากที่สุด มีปัญหาอะไรกันหน้ามากที่สุดคือในหัวมันมันว่างเปล่าเลย คือเราก็บอกว่า ไม่รู้ไม่มีอะไรที่กังวลเลย แต่คนกังวลผมว่าน่าจะเป็นหมอมากกว่าคือเห็นหน้าเราไอ้ตรงนั้นย่นตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่เต็มตรงนั้นก็ตาโหลอะไรเงี้ยคือผมมองว่าเออนั่นแหละคือความกังวลของหมอเราก็บอกว่าเออก็ดีแล้วแหละถ้างั้นเราผลักภาระความกังวลของเราเนี่ยทั้งหมดอ่ะไปให้เขาบอกว่าถ้าเขามองหน้าเราเนี่ยมันควรต้องทำอะไรบ้างให้เกิดหน้าในอุดมคติที่เขาอยากจะให้มันเป็นผมก็จะแบบอืมโอเคเลยแล้วก็ฟังคำแนะนำต่างๆเราก็ทำตามนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านนี้ดังนั้นเนี่ยใครที่จะไปคลินิกตามผมก็ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คือ คุณไม่จำเป็นต้องไปคลินิกเดียวกับผมนะ ไปคลินิกไหนก็ได้ แต่ถ้าไปที่เดียวกันก็ลองไปคุยกันก่อนแล้วกันว่าเออเราเรามีปัญหาอะไรยังไงนะครับ บางคนรู้เยอะก็ก็เลือกเองได้ บางคนก็จะทำโน่นทำนี้แต่ไม่ต้องทำตามผมนะ เพราะหน้าเรามันไม่ได้ทรงเดียวกัน ไม่ได้เหมือนกันตลอดเวลานะ อ่ะมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้เล่าเยอะแยะไปหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าพูดเยอะนะครับ ก็เอาเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยนะครับ ก็ลองไปสอบถามคุณหมอแตงโมหรือคุณหมอตูนก็ได้นะครับ คนใดคนหนึ่งนะที่นั่นก็มีอยู่สองคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ในคลินิกพนักงานทุกคนที่อยู่ข้างหน้าชื่อไมค์หมดเลย จะได้จำได้นะครับ ไปถึงจะได้เรียกได้นะฮะก็แถวนั้นมีไอมีของกินด้วยนะ ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ